สวัสดีครับ สวัสดีทักทายยามเช้านะครับเพื่อนๆ FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็พาเพื่อนๆคุณผู้ชม มาชมท้องทุ่งนาเช่นเคยนะครับผม เช้าวันนี้ตรงกับวันที่1เดือน กันยายนนะครับผมวันที่1กันยายนเนาะ <coughs> ขออภัยครับ เช้าวันที่1กันยายน2567นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นการ ทดสอบระบบนะครับผม พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมา ชมท้องทุ่งนาเช่นเคยประจำทุกๆวันนะครับวันนี้ก็ ทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับผมทดสอบอินเทอร์เน็ตว่าอินเทอร์เน็ตเราถึงไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชม FC ทุกๆท่านที่ ติดตามรับชมแล้วก็ รับชมย้อนหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็กำลังศึกษาระบบอยู่นะครับว่ายังไม่เข้าใจระบบนะฮะ เป็นครั้งแรกที่ มา เปิดบ้านนะครับท่านผู้ชมครับเปิดบ้านพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับผม จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ